ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับกลับมาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับหวยลาวก็ออกมาเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ครับ817449ครับเลขล่างก็ออก74เนาะพี่น้องเนาะ โอ้พ่อแต้ม บัดลงคอพี่น้องไออยู่บ่เซา ครับสุดที่พ่อแต้มสรุปให้นะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดเนาะพี่น้อง เด่น4เนาะพี่น้องเนาะ ครับรอง0กับ1บ่มา ครับ แต้มหน่อยพี่น้อง 9กับ3แต้ม 74 49นะครับ ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งนะครับเนาะว่ามีอาจารย์ใดเข้าอาจารย์ใดหลุดนะพี่น้อง เอาไปสายวิ่งสายหลุดเนาะไปโซกไปมันพ่อแต้มก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ เด่น4มาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มจาก เซียนชัยวานเนาะพี่น้องเนาะ817449นะครับ ครับเซียนชัยวานพี่น้องแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะ ครับ บนล่างวิ่งรูด3กับ4ครับ4 7 9ครับ74เข้า 94เข้าตัวกลับนะพี่น้อง แตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะเซียนชัยวาน นะครับ เอาไปสู่ไปมันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆครับเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ปูกูแก้ว <coughs> จับคูหลุดนะพี่น้องเนาะปูกูแก้ว ครับบนล่างวิ่งรูด4ตัวเดียวพี่น้องโอ้ยมาเลย4ตัวจับคู่หลุดพี่น้องเอ้ย41 42 43 44ออก74 49นะครับเนาะ ครับสายวิ่งสายหลุดถือว่าโศกมันเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆ ปูกูแก้วนะครับ <coughs> โอ้ยไอ้บ่เศร้าพี่น้องเอ้ย พ่อบ้านสวนพี่น้อง พ่อบ้านสวนบนล่างวิ่งรูด5กับ3เน้นที่5บ่มาจักตัวพี่น้อง57 37 39พี่น้องเอ้ย เด็กวิ่งดุดจับคู่กระดุดนะพี่น้องเนาะ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อบ้านสวนนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด0กับ1 0กับ1บ่มาจักตัวพี่น้อง ครับชุดวินมีนะพี่น้องเด้อ แตกทั้ง4ตัวนะพี่น้อง ครับ74ครับ <coughs> ชุดวิน479นะพี่น้องเนาะ <coughs> แต่ว่าจับคู่หลุดนะพี่น้อง ครับไปเข้าเพีย พี่น้องทั้งอุบลนะครับเนาะทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญนะครับ1881ครับ แต้มขอกราบขอบคุณปูหลายๆนะครับเนาะปูศรีสะเกษ ปูก็บอกอย่างนะพี่น้องเนาะชุดวิน อย่าลืมเด้อจับวินเอาปูว่านะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด7กับ9 7กับมา9กับมานะพี่น้อง 94 9เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ต่อ74บ่มี47บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เข้า49ตรงๆนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอขอบคุณหลายนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม พ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งรูด6ตัวเดียว 6บ่มาพี่น้อง ชุดวินนะพี่น้องเด้อ49นะครับชุดวินเข้านะพี่น้อง แต่ว่าเลขจับคู่หลุดนะครับเนาะ69 64ออก74ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเนาะพ่อเซียนเพ็งนะครับ เซียนหนองหานพี่น้อง เซียนหนองหานบนล่างวิ่งรูด6กับ1 6กับ1บ่มาพี่น้อง ชุดวินพี่น้อง มี9มี4นะพี่น้องเนาะ ชุดวินเขาอยู่แต่ว่าจับคู่หลุดนะพี่น้อง ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ปู07บนล่างวิ่งรูด9กับ0เน้นที่0เห็นบ่ พ่อแต้มว่ารักเก่ากับงามเด้อมาพี่น้อง มาเก่าพี่น้องเนาะ94เข้าตัวกลับพี่น้อง ครับปู07นะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้อง ปูโคราชบนล่างวิ่งรูด3กับ4เน้นที่3 3บ่มานะพี่น้องเนาะมา4 จับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะ41 42 43ครับเขาเลขวิ่งนะครับ ครับแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเนาะปู่โคราชนะครับ ไปต่อครับผม พ่อสวัสดิ์พี่น้องเด้อ พ่อสวัสดิ์บนล่างวิ่งรูด4กับ9เน้นที่9 4ก็มา9ก็มาพี่น้อง แตกทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง ไอ้บ่4 9งวดนี่หลุดได้พี่น้องเด้อ <coughs> เลขบ่มานำกัน งวดนี้พลาดเลยพี่น้องเอ้ย เลขไม่มาด้วยกัน4 9มานำกันเต็มๆเลย นะครับแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะชุดจับคู่49เข้าตรงๆ47เข้าตัวกลับพี่น้อง เอาพ่อสวัสดิ์นะครับเนาะ ไปสู่ไปมันพ่อเตรียมกันดีใจน้ำนะครับ ข้าพเจ้าขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์นะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางพี่น้อง เซียนคนริมทางบนล่างวิ่งรูด0กับ1 <coughs> บ่มาจักตัวพี่น้อง ครับจับคู่กะ พี่น้องทั้งอุบลนะครับเด้อทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเนาะพี่น้องเนาะ81เข้าตรงๆ81พี่น้อง ครับ <coughs> เพิ่นเอาหลักแสนหลักหมื่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นเลขกลาง นะครับ ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนเนาะเซียนคนริมทางนะครับ ไปต่อครับผม อาจารย์เขมราชเลขติดบนล่าง5 6 7 5 7นะพี่น้องเนาะ ครับ5กับ6เนี่ยบ่มาเลย ครับจับคู่กับลุดไปนะพี่น้องเนาะ เลขดับบนล่าง ถือว่าผ่านนะพี่น้องเนาะ2 2 3 2นะครับ พ่อแต้มขอขอบคุณอะไรนะครับเด้ออาจารย์เขมราชเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด4กับ5โอ้ย4กับมาพี่น้องเนาะ จับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะ41 42 40 41 เอาเขาตะเลขวิ่งนะพี่น้องเนาะ ครับแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้ม 0กับ1มาจักตัวเลยพี่น้องเอ้ยงวดนี้หลุดคักหลุดเนี่ย มาแต่4ตัวเดียว4ก็มาบ่ได้ จับคู่บ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้ออื่น ตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พ่อแต้มขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ ครับเรียกก็ออกงามๆเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้ออื่นพบพ้อกับพ่อแต้มใหม่ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม